แกงหน่อไม้ที่ลาวกับที่กรุงเทพไม่เหมือนกันค่ะคนละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะมาทำสูตรบ้านๆของเราก็ให้น้ำเดือดแล้วก็ ใส่หน่อไม้ลงไปตามเลยค่ะพี่ๆนี่ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะแล้วก็คลุกๆเขานิดหน่อยจ้าให้เขาเข้ากัน ลงไปเลยค่ะพี่ๆค่ะที่เราเตรียมไว้เนาะถ้าใส่พร้อมกันเดี๋ยวบวบจะสุกเกินค่ะก็เลยต้องมาใส่ตอนท้ายๆค่ะ เปิดมาอีกทีก็เดือดอีกแล้วค่ะคือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอา หน่อไม้ลงนะคะปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะก็ใส่เห็ดกับบวบไม้ต้ม ให้น้ำขมมันหายสักนิดสักหน่อยนะคะต้มประมาณ10หรือ20นาทีก็ได้ค่ะเพื่อไม่ให้มันขมนะคะ แล้วก็มาทำบวบต่อค่ะตัดบวบเสร็จแล้วก็จะมาตำนะคะตำเครื่องแกงค่ะที่ใส่แกงหน่อไม้ค่ะทีนี้ก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็ใส่ เกลือกับผงชูรสลงไปเลยค่ะพี่ๆค่ะที่เราเตรียมไว้เนาะถ้าใส่พร้อมกันเดี๋ยวบวบจะสุกเกินค่ะก็เลยต้องมาใส่ตอนท้ายๆค่ะ เปิดมาอีกทีก็เดือดอีกแล้วค่ะก็คือ เอาเครื่องแกงที่ตำลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายค่ะนี่ก็จะใส่เป็นยานางนะคะผักกระแยงค่ะมาตำค่ะ แทนน้ำยานางค่ะแกงหน่อไม้ที่ลาวกับที่กรุงเทพไม่เหมือนกันค่ะคนละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะมาทำสูตรบ้านๆของเราก็คือชอบแบบ ที่ตัวเองเคยกินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ จำรสชาติได้อะไรได้ก็คือรู้สึกว่าอร่อยค่ะก็คือถ้าอยากกินแกงหน่อไม้ที่ลาวกับที่กรุงเทพไม่เหมือนกันค่ะคนละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะมาทำสูตรบ้านๆของเราตัดบวบเสร็จแล้วก็จะมาตำนะคะตำเครื่องแกงค่ะที่ใส่แกงหน่อไม้ค่ะทีนี้ก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็ใส่ เกลือกับผงชูรสเอาที่เคยกินตั้งแต่เด็กค่ะพี่ๆค่ะก็คืออยากกินนะคะ ก็ไม่ได้ทำกินบ่อยนะคะนานๆจะทำกินทีค่ะถ้าซื้อก็จะได้กินแบบสูตรทางกรุงเทพก็อร่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะอร่อยคนละแบบค่ะ โดยส่วนนะคะ มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายค่ะนี่ก็จะใส่เป็นยานางนะคะผักกระแยงค่ะมาตำค่ะ แทนน้ำยานางค่ะตัดบวบเสร็จแล้วก็จะมาตำนะคะตำเครื่องแกงค่ะที่ใส่แกงหน่อไม้ค่ะทีนี้ก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็ใส่ เกลือกับผงชูรสตัดบวบเสร็จแล้วก็จะมาตำนะคะตำเครื่องแกงค่ะที่ใส่แกงหน่อไม้ค่ะทีนี้ก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็ใส่ เกลือกับผงชูรส สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้สูตรทางบ้านให้ดูนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็คือเป็น สูตรของที่ลาวโดยเฉพาะพี่ๆค่ะ เดือดอีกแล้วนะคะก็คลุกๆนิดๆหน่อยๆค่ะก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ตามไปด้วยผักกระแยงค่ะพี่ๆลงไปเลยค่ะพี่ๆค่ะที่เราเตรียมไว้เนาะถ้าใส่พร้อมกันเดี๋ยวบวบจะสุกเกินค่ะก็เลยต้องมาใส่ตอนท้ายๆค่ะ เปิดมาอีกทีก็เดือดอีกแล้วค่ะ คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบเพิ่มนะคะ ก็ตัดไปช่วงเวลาต้มหน่อไม้นะคะ ก็ตัดบวบเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ก็เอาที่ประมาณชอบเลยค่ะ แกงหน่อไม้ที่ลาวกับที่กรุงเทพไม่เหมือนกันค่ะ คนละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะมาทำสูตรบ้านๆของเรานะคะพี่ๆค่ะ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ทีนี้ก็มาใส่น้ำลงหม้อเลยค่ะ นี่เทน้ำลงเรียบร้อยก็เอาหน่อไม้ใส่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หน่อไม้พี่ๆค่ะ เดือดอีกแล้วนะคะ ก็คลุกๆนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยผักกะแยงค่ะพี่ๆ ก็คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบลวกเลยนะคะ เพราะว่าหนูจำได้ว่ากินตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็พอมาอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ไม่ได้กินสูตรนี้ค่ะ ถ้าอยากกินต้องทำเองนะคะ เพราะว่าทางกรุงเทพก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอร่อยคนละแบบค่ะ โดยส่วนเพิ่มนะคะ ก็ตัดไปช่วงเวลาต้มหน่อไม้นะคะ ก็ตัดบวบเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ก็เอาที่ประมาณชอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงหน่อไม้สูตรทางบ้านให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรของที่ลาวโดยเฉพาะ ตัดบวบเสร็จแล้วก็จะมาตำนะคะ ตำเครื่องแกงค่ะ ที่ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีพริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือกับผงชูรส ตอนแรกก็ไปล้างแล้วพร้อมหน่อไม้ค่ะ รู้สึกว่าน้อยไปค่ะ ก็เลยมาทำเพิ่ม ไม้ต้มให้น้ำขมมันหายสักนิดสักหน่อยนะคะ ต้มประมาณ 10 หรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันขมนะคะ แล้วก็มาทำบวบต่อค่ะ ก็จะทำกินเอง เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ หลังจากที่ทำหน่อไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาล้างค่ะ ล้างแล้วก็ค่อยเอาไปต้มอีกที ตัวก็คือชอบแบบที่ตัวเองเคยกินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ จำรสชาติได้อะไรได้ ก็คือรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ก็คือถ้าอยากกินก็คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบ ก็คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบลงไปเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ถ้าใส่พร้อมกันเดี๋ยวบวบจะสุกเกินค่ะ ก็เลยต้องมาใส่ตอนท้ายๆค่ะ เปิดมาอีกทีก็เดือดอีกแล้วค่ะ ก็จะทำกินเอง เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ หลังจากที่ทำหน่อไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาล้างค่ะ ล้างแล้วก็ค่อยเอาไปต้มอีกทีนะคะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ นี่ก็จะใส่เป็นย่านางนะคะ ผักกะแยงค่ะ เอามาตำค่ะ แทนน้ำย่านางค่ะ พี่ๆค่ะ เดือดอีกแล้วนะคะ ก็คลุกๆนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยผักกะแยงค่ะพี่ๆ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แกงหน่อไม้ต้องมีผักกะแยงค่ะ ของชอบก็ว่าได้นะคะ ตัวก็คือชอบแบบที่ตัวเองเคยกินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ จำรสชาติได้อะไรได้ ก็คือรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ก็คือถ้าอยากกินก็คือจะทำให้มีความรสชาติอร่อยมากขึ้นก็ว่านะคะ วันนี้ก็จะแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูค่ะพี่ๆค่ะ ก็คือต้มเดือดเรียบร้อยแล้ว ก็คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบลงนะคะพี่ๆค่ะ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ทีนี้ก็มาใส่น้ำลงหม้อเลยค่ะ เทน้ำลงเรียบร้อยก็เอาหน่อไม้ใส่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หน่อไม้คือต้มกระดูกหมูไว้น้ำเดือดแล้วค่อยเอาหน่อไม้ลงนะคะ ปิดฝาแล้วก็มาเปิดอีกทีค่ะ ทีนี้ก็เดือดเลยนะคะ ก็ใส่เห็ดกับบวบลงนะคะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ นี่ก็จะใส่เป็นย่านางนะคะ ผักกะแยงค่ะ เอามาตำค่ะ แทนน้ำย่านางค่ะ ก็จะทำกินเอง เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ หลังจากที่ทำหน่อไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาล้างค่ะ ล้างแล้วก็ค่อยเอาไปต้มอีกทีค่ะ นะคะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ นี่ก็จะใส่เป็นย่านางนะคะ ผักกะแยงค่ะ เอามาตำค่ะ แทนน้ำย่านางค่ะ นะคะ พี่ๆค่ะ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ทีนี้ก็มาใส่น้ำลงหม้อเลยค่ะ เทน้ำลงเรียบร้อยก็เอาหน่อไม้ใส่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หน่อไม้ทางกรุงเทพก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอร่อยคนละแบบค่ะ โดยส่วนตรงไปเลยค่ะพี่ๆค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนาะ ถ้าใส่พร้อมกันเดี๋ยวบวบจะสุกเกินค่ะ ก็เลยต้องมาใส่ตอนท้ายๆค่ะ เปิดมาอีกทีก็เดือดอีกแล้วค่ะ เราที่เคยกินตั้งแต่เด็กค่ะพี่ๆค่ะ ก็คืออยากกินนะคะ ก็ไม่ได้ทำกินบ่อยนะคะ นานๆจะทำกินทีค่ะ ถ้าซื้อก็จะได้กินแบบสูตรไม้ต้ม ให้น้ำขมมันหายสักนิดสักหน่อยนะคะ ต้มประมาณ 10 หรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้มันขมนะคะ แล้วก็มาทำบวบต่อค่ะ แล้วก็ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปตามเลยค่ะพี่ๆ นี่ก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกๆเขานิดหน่อยจ้า ให้เขาเข้ากันเพิ่มนะคะ ก็ตัดๆไปช่วงเวลาต้มหน่อไม้นะคะ ก็ตัดบวบเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ นี่ก็เอาที่ประมาณชอบเลยค่ะ ตัวก็คือชอบแบบที่ตัวเองเคยกินมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ จำรสชาติได้อะไรได้ก็คือรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ก็คือถ้าอยากกินค่ะก็คือ เอาเครื่องแกงที่ตำลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพิ่มนะคะ ก็ตัดไปช่วงเวลาต้มหน่อไม้นะคะ ก็ตัดบวบเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ก็เอาที่ประมาณชอบเลยค่ะ นะคะ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายค่ะ นี่ก็จะใส่เป็นยานางนะคะ ผักกะแยงค่ะ เอามาตำค่ะ แทนน้ำยานางค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แกงหน่อไม้ต้องมีผักกะแยงค่ะ ของชอบก็ว่าได้นะคะ แกงหน่อไม้ที่ลาวกับที่กรุงเทพไม่เหมือนกันค่ะ คนละสูตรนะคะ อันนี้ก็จะมาทำสูตรบ้านๆของเรา ตอนแรกก็ไปล้างแล้วพร้อมหน่อไม้ค่ะ รู้สึกว่าน้อยไปค่ะ ก็เลยมาทำเพิ่ม ก็จะทำกินเอง เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ หลังจากที่